สวัสดี
หนึ่งสองสาม
อืมสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเลย เอาผมปอสามบาวเลยพี่น้อง สี่บาวนะบาโลท่านมาเขาเนาะบาโลมาแล้วแม่
หันกูเขากำลังแล้ว
เออดังแล้วอยากดังอยู่ พี่น้องไม่ได้กินต่ำเลย อยู่
ย่านความดี
อยู่แคมป์ทางหน้าเนาะ อืม
อืม
มีต่ำให้เนี่ยพี่น้องตำรวมแล้วก็ตำเม เกี่ยวหมูน้ำ
เจาะแทะบอล
ยังนี่จะ
ฮะ
อย่าอย่าให้ความนะ <laughs> ก้อนนิดเลยนะความนะ
มามานั่งอยู่บ่เลยเป็นล้างใจพี่น้อง
คลิปคลิปดังคลิปดังได้นะ
คลิปเดียว ใจเย็น
หิวข่าวเบิ่งส่ง
ซิมซิม
นะพี่น้องนี่ก้นหิวเขาพูดได้กะ
พี่ก็จะไปหาภาคบ่ อืม
ไม่ซื้อเลย
สี่มันได้พี่น้อง
ชิม
อ่าหลายอยู่นะ หกละสามสิบหน่อยเนาะ มันจักบาทว่ะ มันห้าสิบบาทเนาะ หกละห้าสิบบาทพี่น้อง
งั้นละกินกัน
หน่อยนึงเบิดเนี่ย
งบสองร้อย
อืม มาพี่น้อง
คือเก่าพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
พี่เรา พี่น้องมาเห็นว่าหมดหลายหลายเดือนเติมเนาะไม่ได้ไปออกกินกัน อืม
เศร้าโสดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาเนี่ยเหรอพี่น้องเอ้ย
เอาไม่ได้พี่น้อง
หมดเดี๋ยวไม่อยากแล้ว
ปลาหมุด
เพิ่นมาบอก
เอาได้ปลาอะไรจ้ะน่ะ
เพิ่นมาบอกดองเลยที่ว่าเพิ่นกินตำเลย
อืม ให้แบบจิ้มพี่น้องครับเพิ่นเราบอกดองแล้วมาปาน ถ้ากอายุสิบเจ็ดสิบแปดพี่น้องเอาเมียแล้ว
เฮ้ยเศร้าหกเดี๋ยวนะ
อืม กอกว่ะ
เนี่ยเพิ่นเขาน่าสนุกแหล้ว
อืม
เฮ็ดเบียร์ทั้งกัน
อืม
พอกันสองมือ
แต่เบียร์กันหลังมาหักกัน
อืม
เขาจะตามอีกแล้วเกี่ยวเมียอยู่
อ่ามามา
มาเลยพี่น้องเออ อืม แก้มลงหน้าในบรรยากาศ ดีแห้งเย็นๆนะพี่น้องไอ้ตอนนี้อ่ะ
สเวตกบ
เย็น
แต่เบ็ดกบมาครบตาบอด
บอกไปเลย
อืมเนาะ
กินหมักเล่นเนี่ยสิผิวดี
จ้ะ ผิวดีป่ะ ต้องกินน้ำ
ว่ากินเบิ่ง
กินเรื่องผิวดีอยู่จ้ะมา
เรากินไหมบ่เสีย
เรื่องประสาทหน้าพี่น้องนั่งแบบ นั่งยังเหยาะเลยตอนนี้
เบิ่งกินเบิ่งว่าหิวดีว่ะ
อ่ะ ลองเรื่อง
ว้า
เหรอ
อืม
โอ้
อืมพี่เตียว
ผิวดีแท้เนี่ย
อันนั้นนี่
อืม
นี่
ขาแบกครับคุณนะ
หาแบบ
ตัวตัดสายเบี้ย กินนี่ก็กินขาม
อืม อืมอืม
บ่ได้จัดดอกมันเกิน
อืม
ถ้าปานยังบ่จัด
อืมมันมีคนจัดนะ
เก็บไปได้หน่อยสิปลูกนะ <laughs> โดน
อ้อมเหมาะ
อืม
อืมนี่หันมาเอา
เฮ็ดแบบเล็กน้อยมาเป่าเครื่อง
อืมอ่ะ
อืมจน
อืม
เก็บบรรทุกแก้ว
แซ่บแซ่บแบบ
มาเนาะกินก่อน
เบอร์
อืมแซ่บแซ่บ
เบอร์
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บเออ
ทำยังไงนี่
อืมทำไงเลยเหรอ คำนี้เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ป่ะ
แมนแมน
อ่าคำยังไง อืมหมดเลยเอามาอ่ำด้วยคำยังไง อืมมาหมด
อื ม
งั้นทำยังไงนะ
เต็มปากอยู่
อืมพี่น้องจับจ่องในเด้อผู้บ่าวเฮาเนาะ
โอ้แต่บ่อ่ะบ่รู้ก็มุดบ่โหเอาเมีย
เฮ้ยแบบปังกับสวนกันนะ
บปานเอาเมียแล้วลูกนึงล่ะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ไม่มีไว้เอาพี่น้องไง
แต่ตาดอกเลยเดี๋ยว
บ่ปาน อืม เรือออกบ่ลง อืมเนาะแซ่บ
เอาลูกหมดเงินน่ะก็ผิวดีอยู่แล้ว
ลองมามุดดูผิวดีอยู่จ้ะ นักเรียน
อยู่เป็นไหนพี่น้อง
อยู่โบราณครับ
จำได้อืม
โอ้ยดีอยู่เว้ย
ดีเดียว
อ๋อถ้ากันมาเราดองอย่างนี้ตัวเชีย
ดอกแม่นดอก
ฮะ
อยู่
หืม เสียแล้วเนาะ หมูกันสิเป็นพังเป็นพ้าเลยพี่น้องได้เอาเมียแล้ว
ขาดบ่
ยังแต่ซุ่มปานนี่แหละเหรอตามกลางบ้านอยู่ หมูเป็นเอาเมียเป็นพังเป็นพ้าเด้นะ ยินดีน้ำละ
อืม
คลิปนี้ก็ขาดบ่รู้ไปคลิปนี้
หาไปลุยไปลุยเป็นไปเบียกพี่น้อง แซ่บแบบว่าเลย
แซ่บอยู่
หันหลังใส่ เอฟ ซี เนี่ยอืม
อืมอย่าเมียเจอ
มา
อยากแม่นำ
หมอช้าไปย้ายหมอ
ส่ง สาวเหรอ
อย่างมาค้ามได้บัดนี้
ที่เอาทั้งตำทั้งมะขามตาย
จุ่มเด็กกับผักถึงหมักดูเนาะตาบแบงอ่ะ
ตำมาแบงอ่ะ อุ้ยบ่อ่ะเบียงไว้แล้ว
ท่านอิ่มนะ
เลือดแป้งแล้วมันนานแล้ว
เดือดแบงป่ะ
ถึงได้ก่อน
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ
เด็กบ่ซื้ออย่างนั้นซื้อ
บอกบอกแท้ๆแล้วมอโลมือยังบ่ซื้อ ได้ไหม อีกห้านนะ บอกเอาเด็กห้านเด็กห้าน
อืมคือ อืม เสียไปพี่น้องกินหลายคน จัดเองแม่ง เอากันเนี่ย เด่น
เป็นไงบ่รอ
อืม
หักวะหันหน้าขึ้นมาแน่ หันหน้าขึ้นมาใส่พี่น้องแน่ อืม สมมติสมมติ
อืมเนี่ย อะไร
มาเด้อพี่น้องเด้อยังมีอะไรเด้
อืม
วันที่สามสิบสองนี่
เดือนสิบสาม
เดือนสิบสามมาเลย
เล่นเพียงบาท
ในคนหมู
เอาแม่ใครนี่
อ่ะ เปิดหน่อย
มันก็เริ่มไฟถือมาก่อน อืมบ่มาโลอิ่มแล้วพี่
อืม
กินแบบผิวดีครับ
เอาพี่น้องก็ได้อุแสป่ะ
แต่มันมันก็ผักก็ได้ก็แช่หรอก
อืมพี่น้องแซ่บเลย ยังเดี๋ยวปลาก็บอกอาบน้ำเลย
อิ่ม
พอแล้ว
พอได้เบิร์ดแหละ เดี๋ยวนะ เบิร์ด เกี่ยงเลยตอนนี้
แยกอุลูด
แสบแห้งพี่น้องอย่าไล่คนนะ
เดี๋ยวไปต่อหมอข้ามต่อ
ตองค้ามเนาะค้ามหน่อยเนาะอยู่ใส่ล่ะน้องแกนป่ะ
อืม
อืม
กินจนไม่ขั้นฮัก
อืม
หาหาเครื่องมาก
แสบร้ายพี่น้องแสบร้าย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
อืม
ยักบอกเพียงมึงเว้นหรอกกูเรื่องกู
พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อ
ฝาก คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
กินข้าวกัน
ลืมสื่อแบบสีออกมาเนาะ ก็ฝากก็ได้ก็แชร์เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบาปานชาแนลเนี่ย
ฝากพี่น้องก็ได้ก็แชร์ให้หลายเด้อพี่น้องแล้วเมื่อกี้เขาครบทีมใหม่
หรอ
มันนี่กี่มาแล้วหนึ่งมันเนี่ย
อยู่ในชิ้นงาน
ไม่ใช่อาบ
มาพี่น้อง ต่อบักขามต่อ
อืม
กินแล้วแม่ว่าป้าน
เสื้ออาบ เย้
จนย่อยข้างความแจ่ม
อืม
อืม
นี่มาดู เอาหมด
อืม อืม
เอาหันมาอ่ำลืมกดโอ้ยเนาะ เดี๋ยวตามคำ แค่แบบหมด
อ้ากินตำเดี่ยวมากินมะขามต่อพี่น้องเอ้ยซ้ำจีเจ็บท้อง
จำสิเจ็บท้องไหมเนาะ
คักไอ้นี่บ่ปานเห็ด
อืม
มามาพี่น้องมา
อืม
แสบๆน้ำเบาดู
อืม
ขึ้นเอาความอยากมาบนซิมเมื่อกี้อยู่บนห่วย
อืม แบบมันสีม่วงมีมะขามพี่น้อง
อืมจีกตอนมันโลเฮ็ด
อืม
ถือกล่องแล้วไปเบียกน้ำ
เพิ่นก็จะเป็นพังเป็นพ้าเลยพี่น้อง เอาลูกเอาเมียแล้วเนาะ
รถดึงมาให้แม่ด้วย
บอกไปตัวที่ป่าปานบ่ท่านเอาเด้อพี่น้องเด้อยังโสดอยู่ยังจับจองได้อยู่
ฮะ อืม
นี่มีคนมาหมั่นเลย
อืม เป็นเซียแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ เลี้ยงเลี้ยงบอกเสียเลี้ยงนั่นก่อนเลี้ยงเป็ดตัวหนึ่งน่ะเตียบแป้งไว้น่ะ
จัดไปเดือนสิบเอ็ด พอดีเป็นไง
อืม
เดี๋ยวเอาหมดจ้า
อ้าวมา
มารู้เพิ่งได้สิเอา
พี่นะ
ปีหน้า
เบาโลน่ะเดือน เดือนสิบเอ็ดนี่เนี่ยออกพรรษานี่
จองเอาปันมาคามชวนพี่น้อง มาคามเจ้าแหล่ด้วยนะ คามพญาโกะพี่น้อง ว่าว่าพ่อมากิน คามไปแหล่เนาะ มาเอาพ่อมากิน
บ่รู้ว่าสาธิเด
ป้าพี่น้อง เบาโลเพิ่นเลี้ยงแป๊บสี่ได้ไหมเนี่ยมีแหงยาวเลยคันเบาโลเลี้ยงนะ นะบ่มด มีแหงยาวเลยเหรอ
เจ้าพี่น้องเอ้ย
อืม เสียโลเนาะ
เพื่อมันเรียก
เลี้ยงเป็ดพุ่นละจ้า
ตอนนั้น ปิกเวทอยู่แล้วเด้อนะ
เลี้ยงแป้งเออ
เออ ไปไปชมมันนั่งหันพวกองค์อยู่
เสียโดแม่งเนี่ย เมื่อนี่เพิ่นพาแว่แล้วเนี่ย
เออ
เวียเศร้าฮะ
แบหาสาวพี่อีเพิ่นบ่
อืม
พีอาร์เหรอ
เออซาบี
<laughs> มวนซาเอ็นได้พีอีน่ะ
ซาบีอีละ
เอาพีอาร์ เขาห่าน
อืมมา
เฮาบ่คนมันมักกินเหล้ากินเบียร์เนาะ
อืม
กินเบบซี่ เพื่อสุขภาพ